สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ พบกับนักเลงลาบ นักเลงลาบเชียงกลาง คุณพ่อบ้านดิฉันบอกว่าคิดอะไรไม่ออกกินลาบสิครับ มื้อนี้ซื้อไส้มาเยอะ บอกว่าตั้งใจจะทำไส้อั่วซื้อกระบอกอัดไส้กรอกมาแล้ว
สั่งอุปกรณ์แล้ว
ส่วนเครื่องในและเนื้อที่จะทำลาบอยู่นี่
เดี๋ยวจะสับ
สับทำลาบแล้วนี่ก็เลือด มาฟังเสียงในฟิล์มกันหน่อยค่ะ
เตรียมไส้ทำไส้อั่วเหรอคะ
อืม
แล้วเนื้อในกะละมังนี้ล่ะคะ
เว้ยอย่าทำละ
ทำลาบ มื้อนี้คุณพ่อบ้านเข้าครัวทำลาบเหนือเจ้า
คุณพ่อบ้านบอกว่าไส้ซื้อมาเยอะ ส่วนหนึ่งจะทำลาบอีกส่วนหนึ่งจะทำไส้อั่วนะ เริ่มจากตั้งหม้อต้มน้ำใส่ตะไคร้เพื่อที่จะมาต้มเครื่องใน
ต้มเสลับ ต้มเสร็จแล้ว
ระหว่างรอเครื่องในสุกมาเตรียมเครื่อง วันนี้พ่อบ้านบอกว่าเป็นลาบพอกระเทินเครื่องไม่ครบนะ ใส่เท่าที่มี หั่นตะไคร้แล้วนำไปทอด ช่วงนี้ดิฉันไม่ได้อยู่ถ่ายทำคลิปนะคะ ดิฉันออกไปทำงานข้างนอก คุณพ่อบ้านอัดคลิปมาให้ ภาพที่ได้ก็จะเป็นเยี่ยงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวกลับมาก็พอดี
ตั้งกล้องเอง แล้วก็วิ่งมานั่งสับหมู คุณพ่อบ้านเคยบอกว่าการใส่เลือดลงไปเวลาสับหมูทำให้เนื้อไม่ติดมีด สับได้แป๊บหนึ่งก็เอื้อมมือมาปิดกล้อง แล้วก็ถ่ายทำต่อ แล้วแล้วก็ลุกไปหยิบทัพพี ข้ามช็อตมาที่ใส่เครื่องในเรียบร้อยแล้ว เพราะลืมกดถ่าย อันที่จริงนะกดแล้วล่ะ แต่แทนที่จะเป็นกดถ่ายนะ เป็นกดปิด คลุกเคล้าเนื้อและเครื่องในเข้ากันแล้ว ปรุงรสแล้วด้วย ช็อตสุดท้ายใส่ต้นหอมผักชี แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ตักเสิร์ฟ ลาบลาบลาบอีกแล้วจ้า ยอดมะกอกจ้า ลาบ ข้าวเหนียวร้อนๆ โอ้ เขาดูบอลอยู่ คำแรกต้องป้อนให้คนทำ
อ้าว อ้าม อุ้ย อย่างงับมือ
คุณพ่อบ้านดิฉันก็ช่างหยอกค่ะ แบบนี้แหละ ชีวิตจะได้มีชีวาครอบครัวสุขสันต์หยอกกันวันละนิด
ครับ
คงเป็นคติที่คุณพ่อบ้านถือเอาไว้ คลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ้านสวน กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ